สวัสดีครับ ผมโอ๊ตนะครับผมโอ๊ตแลนด์นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณเอ็กซ์นะครับ ร้าน เค อาร์ Auto นะครับผม สวัสดีครับคุณเอ็กซ์ครับ
สวัสดีครับ ผมเอ็กซ์นะครับ เป็นเจ้าของร้าน เค อาร์ Auto ครับ
วันนี้นะครับผมจะนำข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับแนะนำให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมก็มีคำถามครับคุณเอ็กซ์ครับเทคนิคที่เราจะเลือกโช้คอัพให้ตรงใจไร้กังวลดีครับผม
เทคนิคการเลือกโช้คอัพนะครับก็คือเราต้องบอกก่อนว่ารถในประเทศไทยที่เราใช้กันเนี่ยก็จะมีอยู่หลายแบบเช่นรถเก๋ง
ครับผม
เอส ยู วี พี พี วี แล้วรถกระบะเนี่ยส่วนมากลูกค้าเนี่ยจะมาเลือกโช้คอัพจะเปลี่ยนโช้คอัพเนี่ยต้องดูว่าการใช้งานอะไรเป็นหลักในส่วนของ
ครับ ครับ
Overland เนี่ยก็จะมีรถที่ support ก็จะเป็นพวก พี พี วีรถกระบะ
กระบะ ครับ
ครับส่วนมากรถที่เป็นกระบะเนี่ยหรือ พี พี วี เนี่ยส่วนมากเขาจะออกแบบมาสำหรับการบรรทุกอยู่แล้ว
ครับผม
ทีเนี้ยการจะเลือกโช้คให้โดนใจว่าจะใช้งานแบบไหนเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานเป็นหลัก
ครับ คือเดี๋ยวนี้เนี่ยพื้นฐานรถกระบะเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าท้ายบรรทุก
ใช่ถูกต้อง
ซึ่งลูกค้าลูกค้าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ออกรถมาเนี่ยไม่ได้บรรทุกหรอกมาขนของก็เล็กๆน้อยโช้คเดิมมันก็เลยไม่ตอบโจทย์ต่อการใช้งาน
ใช่ถูกต้องครับทีเนี้ยโช้คทาง Overland ทำมาเนี่ยเนื่องจากระบบก่อนจะเป็นระบบ monotube ส่วนโช้คเดิมเนี่ยจะเป็น twin tube
ครับ
เป็นเสื้อสูบแบบสองชั้นนะครับของ Overland เนี่ยจะเป็น monotube จะเป็นเสื้อสูบชั้นเดียวก็คือระบายความร้อนได้ดีกว่า
ครับผม
แล้วก็ตัวโช้คเนี่ยคือเนื่องจากทาง Overland เนี่ยออกแบบเป็นรุ่นใหม่ละก็เป็นรุ่น Plus ตัวนี้จะรับประกันถึงสองปีไม่จำกัดระยะทางด้วยสิ่งที่ได้จากการหลังจากการเปลี่ยนโช้คของ Overland นะครับจะได้เรื่องของอ่า feeling ที่นุ่มขึ้นแล้วก็แน่นขึ้นครับแต่แน่นในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่ากระเด้งกระดอนเดิมๆเนี่ยคือลดอาการท้ายดีดโคลง
ครับ ครับ
ตัวรถที่ใส่ไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามันแน่นขึ้นขับมั่นใจ
ครับ ครับ
แล้วที่สำคัญคือปลอดภัยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับเวลาเราเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ตัวโช้คของ
ครับผม
Overland เนี่ยรองรับกลุ่มลูกค้าที่เป็น standard นะครับรถบ้านความสูงเท่าเดิมเนี่ยก็รองรับอยู่แล้วแล้วก็จะรองรับกลุ่มลูกค้าที่
ครับ สายลุยสายลุย
ใช่สายลุยแล้วก็มีการยกอย่างเช่นอุปกรณ์พวกเสริมพวกก้อนรองหรือเป็นปีกนกนะครับ
โอเวอร์แลนด์พาทูนะครับผมสำหรับอุปกรณ์ยกสองของโอเวอร์แลนด์
อ่าใช่ครับหลังการขายเนี่ยสามารถรีวิวได้ครับก็คือซ่อมได้
ก็คือว่าใช้งานไปสักเกินสองปีคือโช้คเนี่ยขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่มันสึกหรอได้ตอนการใช้งาน
ใช่ถูกต้องครับ
อนาคต feeling มันเปลี่ยนไปนะครับก็ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องทิ้ง
ครับถูกต้องครับ
สามารถส่งโช้คมา รีวิวใหม่ได้
ถูกต้องครับ
แต่จะมีค่าบริการนะครับหลังจากประกันแล้วก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆครับเพื่อแนะนำกับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีคำถามใดๆนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเพจทาง inbox นะครับหรือว่าทาง ไลน์ แอดนะครับแต่ทางโอแลนด์นะครับผมหรือถ้าลูกค้าที่อยู่โซนพระรามสองนะครับก็ติดต่อกับคุณเอ็กซ์ร้าน เค อาร์ ได้เลยนะครับผม
ครับ
ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเอ็กซ์ครับ
สวัสดีครับ